คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในจ้องป๋าปอน PG นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมใหม่นะครับเป็นเกมใหม่กำลังร้อนแรงเลยนะครับในตอนนี้นะของค่าย PG นะครับผมนะเป็นเกมฟุตบอลนะครับนะ ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมา 20,000 นะครับทุกคนนะกะว่าจะมาจัดแบบดุดันไปเลยแล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากนะครับนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมรู้เรื่องนะแล้วก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมไลค์ดูนะครับของค่าย PG นะครับฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม มาขอซื้อแบบดูไปเลยแล้วกันเบส100ไปเลยมา 7,500นะครับ ต้องจัดกันแบบโหดๆนะครับวัยรุ่นนะไม่ต้องพูดเยอะนะครับเจ็บคอ ก็ scatter ก็จะเป็นตัวนักฟุตบอลนะครับนะ ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับ กำลังร้อนแรงเลยนะครับวัยรุ่น มาไปดูกันเลยนะครับ15หมุนนะครับ ต้องมาสวยๆบ้างนะครับผม <laughs> โอเคนะครับเหมือนจะว่าวเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับผมโอ้โหน้ำตาจะไหล โอเคนะครับมาขอไปสวยๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับตัวคูณก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้โอ้โหดู10ไม่มานะครับเกินไป โอเคธงช่อง3มาสวย สวยงามครับอะไรต่อไหมเอ่ย คิวโอ้โห โอเคนะครับเหลือ8หมุนนะครับตอนนี้ก็คูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับวัยรุ่นนะ ก็เป็นเกมที่กำลังร้อนแรงนะครับผมนะดุดันนะครับ ก็คลิปนี้นะขอสัก30ไลค์แล้วกันแล้วก็คอมเมนต์คำว่าร้อนแรงมานะครับ ขอ30ไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับคำว่าร้อนแรงนะครับทุกคน <coughs> ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอ โอ้โห ขอสวยๆวันนี้ได้ไหม <laughs> เป็นวายนะครับสวย เป็นวายนะครับจังหวะนี้สวยงามครับผมมาสิ สวยครับหมื่นกว่าไปแล้วนะครับผมไปไง เต็มกระเบลนะครับมาเรื่องนะครับกดหยุดไปเลย 10,400 นะครับผมหวานเจี๊ยบนะครับผมวัยรุ่น ไปดูกันต่อนะครับ โอเคนะครับโอ้โหรอดเฉยนะครับ จบกันมาที่ 13,000 นะครับผมโอ้โหเต็มการาเบล โอเคนะครับผมขอซ้ำอีกไม้หนึ่งนะ 7,500 นะครับผมปะ มันต้องสุดนะครับผมในทุน 20,000 นะ โอเคมา15หมุนเหมือนเดิมนะครับผม ก็ผมชอบเกมนี้เพราะว่าตัวคูณมันขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะเป็นเกมที่โอ้โหเอาเรื่องนะครับ โอเคสวยสวยสวย ยาวไปครับผมเดี๋ยวคูณมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับเหลืออีก11หมุนนะครับผมเหลือๆนะครับ โอเควายมาอย่างนี้เต็มกาลาเบลนะครับวัยรุ่นโอ้โหคูณสูงจัดนะครับมาดิ สวยเป็นไงโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับ นี่เป็นไงล่ะ โอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับนะ ไม่ขอพูดเยอะนะครับกดหยุดไปเลย 11,500 นะครับ เต็มกาลาเบล ไปดูกันต่อนะครับเหลืออีก10หมุนนะครับผมวัยรุ่น หวังว่าจะไม่ว่าวหมดนะ <laughs> โอ้โห บักปอบเอ้ย โอเคแจมๆนะครับ โอ้โหว้าวรัวๆนะครับ โอ้โหว้าวรัวๆเลยนะครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ยน่าจะแตกเยอะกว่านี้นะโอ้โหเสียดายจัดนะครับ โอ้ยเกินไปวะนะอ่ะปะเดี๋ยวจะขอจับเบสหน่อยละกันนะครับผมมันซื้อไม่ได้นะวัยรุ่นนะมันซื้อได้แค่เบส100นะครับ เบส160ได้ไหม เบส160น่าจะได้นะ ห้ามซื้อเกินโอ้โหซื้อไม่ได้นะครับ120ได้ไหม120ได้นะครับมา 9,000 นะครับมาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเอากำไรซื้อไปนะครับผมกดหยุดไปเลย รู้เรื่องนะครับ โอเคนะครับ15หมุนเหมือนเดิมนะครับผมหมุนก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะมีอะไรมาสวยๆบ้างหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม โอเคได้อยู่ โอเคโอ้โหเกินไป โอเคเป็นไรวะเนี่ยคิวโอ้โหดู มันไม่ เป็นมันไม่ตรงอ่ะ โอ้โห บักปอบเงย น่าจะโดนนะครับไม้นี้เนาะ <coughs> เหมือนจะโดนนะครับไม้นี้โอ้โหเต็มเต็มเต็มนะครับ <laughs> เหมือนจะโดนเต็มเต็มนะครับไม้นี้ เหมือนการคิวเหมือนการคิว นกหวีดเป่าปี๊ดปี๊ดอีกแล้วนะครับผมมาสิ อีกรอบนึงนะครับมีอีกรอบนึงแน่ๆนะครับจะเป็นตัวอะไรนี่ เต็มกาลาปิ้วนะครับนะ สุดยอดนะครับ อ่ะกดหยุดไปเลยไม่ต้องพูดเยอะนะครับ 36,000หวานเจี๊ยบนะครับผม เอาเรื่อง อ่ะโอเคมีอีกไหม <laughs> ไม่โลภเลยนะครับมีอีกไหม โอเค สักรอบเอออีกสักรอบเออโอ้โห ก็ถือว่าว่าวเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ อ่ะโอเคนะครับ37,000นะครับผมรู้เรื่องนะเกือบ40,000นะ ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมวัยรุ่นก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบ